ขอให้เลขแม่ดังกังวาน คือของใบนี้ คืองวดที่แล้ว 09 เดี๋ยวไปรับโชคนำกันครับ งวดวันที่ 16 มิถุนา 66 บารมีแม่ฮันนี่มอบโชคให้ลูกหลานครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะจับลูกปิงปองนะครับ สองลูก สองลูกครับ แต่ว่างวดนี้บ่าวหน่องสิเปลี่ยนจับเป็นสองครั้งนะครับเนาะ จับสองลูกครับ แต่ว่าจับสองครั้ง ลองมาครับ งวดนี้สิเป็นตัวใด สองตัวล่าง งวดวันที่ 16 มิถุนา 66 ครับผม แม่ บ่าวหน่องจะจับลูกปิงปองสองลูกนะแม่ แต่ว่าจับสองรอบ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ให้ได้รับโชคไปนำกันนะแม่เด้อ สาธุ ลูกแรกครับ หมายเลข 4 ครับ หมายเลข 4 ชัดเจน ลูกที่สองครับ ตรงๆ นะแม่เด้อ หมายเลข 4 ครับ 44 44 เดี๋ยวมาจับอีกสองโตครับผม หมายเลข 8 ครับ หมายเลข 8 หมายเลข 8 ครับ ลูกหนึ่งครับผม รอบสุดท้าย หมายเลข 9 ครับ 89 89 ครับผม ลูกปิงปองบ่าวหน่องจุดได้ เอ้ย จับได้ 44 กับ 89 ครับ 44 กับ 89 89 ตรงกับเลขผู้ใด เข้ามาคอมเมนต์ให้บ่าวหน่องนำ แล้วเราจะมารับโชคไปนำกัน เดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปนำกันครับผม ว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวใด สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 มิถุนา 66 ครับ ครับ ชุดที่บ่าวหน่องถวายแม่ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกนำกันครับผม เลขธูปตัวแรกหมายเลข 1 ครับผม หมายเลข 1 ครับ ชัดเจนครับผม หมายเลข 1 ครับ ธูป โอ้ ธูปมื้อนี้ชัดดีครับผม หมายเลข 1 บ่าวหน่องจับลูกปิงปองสองรอบเนาะ รอบแรกได้ 44 รอบที่สองได้ 89 ครับผม 89 ตรงกับเลขผู้ใด เข้ามาคอมเมนต์ให้บ่าวหน่องเบิ่งแหน่นะครับเด้อ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปบ่าวหน่องก็จะฮู้ครับว่าเลข 89 ตรงกับไผ เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปตัวที่สอง ตัวที่สามไปนำกันครับ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ บุญบารมีแม่ฮันนี่มอบโชคให้ละครับ งวดที่แล้วก็ถืก 09 กับเลขพี่สาวทางไกลเนาะครับเนาะ งวดนี้บ่าวหน่องมาจุดขอ ก็มารับโชคไปนำกันครับ คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนา สาธุ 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 แต่ว่าเบิ่งเลขธูปตัวที่สอง ตัวที่สามไปนำกันครับผม เบิ่งเลขธูปตัวที่สองครับผม เลขธูปตัวที่สอง หมายเลข 9 ครับ เสียงตุ๊กแกทักครับ เงียบไปแล้วครับ เงียบไปแล้ว <laughs> นี่ครับ เลขธูปตัวที่สอง หมายเลข 9 ครับผม เลขธูปตัวที่สอง หมายเลข 9 ครับ เมื่อกี้เสียงตุ๊กแกมาฮ้องทักครับผม 19 หรือ 79 หรือสิเป็น 16 76 ก็ได้ครับผม สาธุ สาธุ เดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปตัวที่สามไปนำกันครับผม งวดวันที่ 16 มิถุนา 66 ครับผม คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนานะครับเนาะ บ่าวหน่องพยายามหาตัวเลขมาฝากทุกคนครับ หัวตัวที่สามกำลังมา ลุ้นไปนำกันเลย เอา ลุ้นไปนำกันเลย ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคนะครับ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชค คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเนาะครับเนาะ บ่าวหน่องก็หาตัวเลขมาฝากทุกคน เลขที่บ่าวหน่องหา คือเป็นตัวเลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ เป็นเลขศรัทธา เป็นเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าผู้ใดศรัทธา ผู้นั้นก็ได้รับโชคครับ แต่ผู้ใดเบิ่งแล้วบ่ศรัทธา คนนั้นก็จะบ่ได้รับโชคครับ เขาก็ว่าอิหยังล่ะ คันผู้ใดบ่ได้รับโชค แต่คนอื่นได้รับ แต่ผู้เจ้าของบ่ได้รับ ก็คือสิว่าว่าจั่งใดล่ะ บุญมีแต่กรรมบังบ่ หรือว่าจั่งใด บ่าวหน่องก็เว้าบ่ถืกนะครับเนาะ สาธุ สาธุ เลขปิงปองบ่าวหน่องจับได้ 44 กับ 89 ครับ 44 กับ 89 งวดนี้เฮาก็มารับโชคไปนำกันคือเก่า คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางนะครับ ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางนะครับ เลขนี่คล้ายๆกับที่บ่าวหน่องให้ต่องวดในงวดที่แล้ว คือ 509 เนาะ 509 มันออก 09 แต่งวดนี้บ่แน่ครับ เหลือ 95 เด้ เหลือ 95 บ่ทันออกเด้ครับ เหลือ 95 บ่ทันออก อย่าถิ่มเด้อครับเด้อ เลข 95 เลข 95 นี่อย่าถิ่มเด้ เห็นชัดเจนอยู่นะครับเนาะ โอ้ เลขธูปชัดเจนแฮงครับ แม่บอกว่า เอาให้ชัดเจนไปเลย ให้เห็นชัดเจนไปเลยว่าซั่น บ่ต้องแบบ บ่ต้องให้ลุ้น บ่ต้องให้เห็นแบบคลุมเครือนะ แม่ว่าเอาชัดเจนไปเลยนะ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคนะครับ แต่ว่าตัวเลขก็เห็นแล้วละ ก็เบิ่งฟังไว้ บ่าวหน่องเว้านำแน่ บ่แม่นว่าสิเบิ่งแต่ธูปแล้วก็ไปเลย อย่าสิเลื่อนผ่านครับผม เผื่อบ่าวหน่องบอกเลขในนี่บ่ได้ยิน บ่ได้ยิน บ่ได้เห็นใด บ่าวหน่องบ่ได้แปลตัวเลขใดๆ เผื่อบ่าวหน่องบอกเลขต่างหากอีกนะครับเนาะ นะครับ เลขบ่าวหน่องให้ต่องวด บ่าวหน่องก็ลง เดี๋ยวบ่าวหน่องสิลงไว้ให้เบิ่งเนาะครับเนาะ จั่งใดก็มารับโชคเหมือนกัน เลขพี่สาวจากทางไกลบ่าวหน่องก็ลงให้เบิ่งแล้วนะครับเนาะ สาธุ สาธุ อ้าว เลขธูปชัดเจนครับ 195 ครับ 195 หรือ 795 ก็ได้ หรือสิเป็น 165 765 ก็ได้ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปะตัวเลขให้อีกเทื่อนึงนะครับเนาะ เลขปิงปอง 44 กับ 89 44 กับ 89 ครับ 89 ชัดเจนครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนา ช่องบ่าวหน่องก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ แม่ครับ มื้อนี้ผมบ่าวหน่องจะมาขอโชคกับแม่ งวดวันที่ 16 มิถุนา 66 ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวหน่องก็ให้ได้รับโชคไปนำกันสุผู้สุคนนะแม่ ให้เพิ่นได้รับโชค ให้เพิ่นได้ปลดหนี้ปลดสิน มื้อนี้บ่าวหน่องมาไหว้แม่ แล้วก็เอาชุดมาถวายแม่นำ คนก็รอครับ รออยากให้บ่าวหน่องมาจุดขอโชคกับแม่ บ่าวหน่องมาแล้วครับ เฮ็ดตามคำเว้า เฮ็ดตามคำสัญญาทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ขอให้ลูกได้รับโชคด้วยแม่ สาธุ สาธุ นี่ครับ ชุดเอามาถวายแม่มื้อนี้ งวดว่างหันได้โชคครับ 09 นะครับเนาะ ก็เลยมื้อนี้บ่าวหน่องมาขอโชคกับแม่ ก็เลยเอาชุดมาถวายแม่นำ งามๆ ครับ สีแดง แม่เพิ่นมักสีแดงนะ นี่ครับ เอาไปไหว้แม่นำกันอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ แล้วก็ไปรับโชคครับ เป็นแม่เด้อ ชุดสีแดง ไม่ ขอให้ลูกสุขสมหวังดังปรารถนาทุกประการ สาธุ